สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อยจะชวนเพื่อนๆ มากินสตรอเบอรี่ค่ะ เมื่อวานไปช้อปปิ้งมาค่ะ ได้สตรอเบอรี่มา ลูกใหญ่มากค่ะ หอม หอมหอมวันนี้จะมาลอง กินดูว่าหวานหรือเปล่าที่เขาใหญ่อะค่ะ นี่เลย พริกเกลือค่ะ จิ้มพริกเกลือค่ะ เดี๋ยวมาลองกินกันเลย อืม หวานค่ะ แต่ว่า ไม่หวานเท่าไหร่ แต่ก็หวาน หวานหวานเปรี้ยวๆ อร่อยดี จิ้มจิ้มจิ้ม อืม หวานค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินสตรอเบอรี่กับต่อยค่ะ อืม ตอนนี้หวานแน่นอนค่ะ โดนพริกเกลือเข้าไปหวานแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูลูกต่อไปจ้า ตรงก้นเขาก็ยังเขียวอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อืม ลูกนี้หวานกว่าค่ะ ลูกนี้หวานหวาน อืม ลูกนี้หวานกว่าค่ะ ลูกเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ลูกนี้หวานกว่า หวานแต่ก็จิ้มค่ะ เดี๋ยวเลย อืม แก้หนาว แก้หนาวได้ไหมคะเนี่ย อร่อยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ อืม โอเคค่ะ ขอจบคลิปกินสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ ต่อจากนี้ต่อยก็จะลุยจนหมดนี่แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ